ตอนนี้มาถึงอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วนะคะพี่ๆนี่ก็เก็บของลงนะคะ บรรยากาศวิวดีค่ะ ก็จะมีรถตู้ของคุณพ่ออยู่ข้างหน้านะคะ เป็นคุณพ่ออยู่ภาคใต้นะคะ เขามากางอยู่ที่ลานกางเต็นท์ ผาเก็บตะวันด้วยนะคะ พี่ๆวันนี้เนาะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำก่อนก็เสร็จก่อนนะคะ ในวันที่ไปฝนไม่ตกนะคะพี่ๆ บรรยากาศหญ้าก็แห้งดีนะคะ ไม่เฉอะไม่แฉะนะคะทุกคน ต่างคนต่างทำหน้าที่เหมือนเดิมจ้า วันนี้เป็นวิวบรรยากาศดีมากนะคะพี่ๆ เราก็จะจอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ข้างในเขาจะให้แค่กางเต็นท์เข้าไปด้านในนะคะพี่ ห้ามรถเข้าไปจอดเด้อ ก็จะมีตรงที่นี่รัดไว้อยู่นะคะพี่ๆ นี่ ลมพัดเย็นๆนะจ้า ตอนนี้มีรถสองคันนะคะ มาจอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีรถอีกหนึ่งคันมาจอดด้านหลังหนูนะคะพี่ๆ มีรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มาเด้อ นะพอกางออนนิ่งเสร็จนะคะ ทุกคนก็เก็บของออกมานะคะ เก็บอุปกรณ์ที่เราจะทำกับข้าวเนาะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ เก็บของเมี่ยนของเด้อ เอาเตาแก๊สออกมาก่อนเลยอันดับแรก อย่างน้อยก็ได้ต้มน้ำนะคะ ลมเย็นๆพัดวีวีบรรยากาศดี อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ อยู่ที่ผาเก็บตะวันนะคะทุกคน ในวันที่หนูไปคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ว่าก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ เก็บของนะจ๊ะ เอาของออกมาจัดระเบียบนะคะ จะนั่งตรงไหนจะกินข้าวกันยังไงนะจ๊ะ เราได้เครื่องเสียงมานะคะทุกคน แล้วก็เปิด แต่เปิดเบาๆนะคะพี่ เปิดได้ยินกันแค่สองคนนะคะ ไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้ยิน เพราะว่าเขาไม่ให้เปิดเครื่องเสียง ดัง แล้วก็เปิดเบาๆสองคน ฟังแค่สองคนพอนะคะพี่ ชมวิวกับบรรยากาศดีๆนะคะ ลมก็พัดเอื่อยๆเอื่อยๆ อ่า ส่วนหนูก็กินอย่างเดียว นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะพี่ๆ นี่ มุมจากด้านหลังของเราก็จะไปด้านหน้านะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกนะคะ แล้ววันนี้อากาศครึ้มนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นเด้อ นั่งฟังเพลงเบาๆ กินน้ำแดงนะคะ พี่กินขนม ไปเรื่อยๆ พักกายพักใจ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ พี่ๆนี่
ยุ่งยุ่ง
ก็จะเห็นเมืองนะจ๊ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคน เปิดเพลงตึ้งตึ้งตึ้งกินขนมเหมือนเดิม เปิดเพลงเบามากๆเลย <laughs> ได้ยินแค่สองคนนะคะ วันนี้ก็น่าจะมีตำหมึกแตงเนี่ยแหละทุกคน เมนูของเรา วันนี้ครึ้มฝนไม่ตกเด้อ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้า
ตอนนี้ไปอาบน้ำมานะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะไม่ยังไม่ได้กินข้าว บ้านหิวเนาะ ยังไม่หิวเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ได้กิน หรือว่าค่อยหามาม่ากินนะคะพี่พี่มีต้มไข่แล้วก็ ต้มลูกชิ้นได้เบิ้ง
ยังพอได้ไปกินเลย
นี่
โอเค
ต้มไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้กินอะไร ยังไม่ค่อยหิว ก็นั่งเล่นไปก่อนนะจ๊ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อ ตำบักตำบักแตงเอาเนาะ ตำบักแตงเอาพอได้กินนะคะต้มมันนะคะทุกคน ตำจวดๆเลย บละลายบ่ กดแห้งไปได้เลย
มันขนาดตำ
เมนูวันนี้นะคะที่ ผาเก็บตะวันทับลานนะคะพี่ๆนี่เอาง่ายๆไปก่อนนะคะ ข้าวแข็งบ่ กินได้อยู่ดอก ไอ้ แบบนี้นะคะ พอได้กิน มีต้มมาม่านะคะ เอาง่ายๆไปก่อนวัตถุดิบที่เรามีอยู่ กินข้าวนะจ๊ะพี่ๆ
นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆ กินอะไรก็อร่อยนะคะ ในการออกไปกินข้าวนอกบ้าน ตำบักแตงแล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ ทุกคนลูกชิ้นนะเป็นลูกชิ้นคือลูกชิ้นเจเนี่ยทุกคนไม่มีรสชาติอะไรเลย แรกนึกว่าลูกชิ้นปลาแต่ก็กินได้ค่ะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ต้มแล้วก็มีไก่ย่างนะจ๊ะ ต้มมาม่านะคะพี่ๆนี่ กินกันสองคนกับบรรยากาศดีๆนะจ๊ะ กินอยู่ที่ผาเก็บตะวันจ้า
นี่เราจะนอนก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ วิว ผาเก็บตะวันทับลานนะคะพี่ๆ ของก็รกบ้าง เขาต้องเอาเขามาไว้เดี๋ยวหมาจะมาลักกิน ตอนนี้ประมาณหกโมงนะคะนี่ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เปิดแบบพัดลมเย็นๆนิดนึงพอ เราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะพี่ๆ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่ผาเก็บตะวันนะคะพี่ๆน่าจะประมาณหกโมงนะคะ ประมาณตีห้าครึ่งหกโมง บรรยากาศเย็นๆนะคะ ในตอนเช้า นี่ เห็นไหมคะพี่มีรถไฟฟ้าหนึ่งคันน่ามาจอด
สวยมาก
วันนี้คือจะมีลมพัดนะคะ พี่ๆลมพัดเนี่ยเมฆก็จะพัดพัดพัดแบบนี้เลย วิวดีค่ะ แต่ว่าไม่มีทะเลหมอกนะคะ เมนูตอนเช้าที่ขาดไม่ได้คือกาแฟจ้ะทุกคนหม้อต้มกบของเรายังใช้ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เทน้ำร้อนลงไปเลย หนูทานเป็นกาแฟซองนะคะพี่นี่เอาไปสองซองไปเลย นี่ค่ะก็นั่งเมาส์มอยกันนะคะทุกคนชมบรรยากาศเย็นๆด้วยกัน <laughs> กินขนมอยู่ตามเคยกินแต่ขนม วันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะคะ เรานอนแค่หนึ่งคืนเราก็จะเดินทางกลับนะคะ ตอนแรกว่าจะอยู่หลายวันว่าจะไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องกลับก่อนกลับมาทำงานก่อนนะคะ ก็เลยมีเวลาแค่นี้ ดื่มกาแฟชมบรรยากาศเย็นๆนะจ๊ะ ตอนนี้คือสภาพกำลังตื่นนะคะพี่ <laughs> นั่งชิวๆ นั่งเล่นสบายๆบรรยากาศอึมครึมนะคะพี่ๆ บรรยากาศดีมากๆจ้า
อันนี้ข้าวต้มนะคะพี่ๆเนี่ยต้มหมูนะจ๊ะ พอดีมีหมูเหลืออยู่นะคะ พี่ๆก็เลยทำกินง่ายๆไปก่อนเด้อ วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ พี่ฝนไม่ตกเด้อ วันนี้ได้ข้าวต้มนะคะ ทุกคนเอาง่ายๆนะจ๊ะ ตักกินไก่มันมีไข่ด้วย พอดีหนูต้มให้แก๊สหมดพอดีนะคะ แก๊สกระป๋องของหนูมาที่นี้หมดหนึ่งกระป๋องพอดี เขาบอกต้องตักหลายเด้อ เอาอีกหน่อยหน่อยเออ โอ้โห นี่ก็มีไข่นะคะ มีไข่ ต้มไข่ไปเลย ต้ม เออเอาคนละหน่วย นั่นนะมันจะมีลูกไข่เข้ามัน ข้าวต้มร้อนๆหายใจแห้ง
รถขึ้นเขา ก็จะได้หายใจแห้ง
โอเคโอเค
กินข้าวเสร็จก็เริ่มเก็บของนะคะพี่ๆ เก็บของเก็บสัมภาระของเรานะจ๊ะ จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็จะเก็บเก้าอี้เก็บ โต๊ะเก็บเก้าอี้นะคะ ช่างเขาก็จะเก็บออนนิ่งของเขานะคะพี่ๆเก็บฟืนเก็บไฟ เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เราต้องเดินทางกันอีกต่ออีกประมาณสามร้อยกว่าโลนะคะพี่ๆถึงจะกลับมาถึงบ้านเด้อ
เอาเหรียญหลวงปู่นะคะ ไปให้ ป้ากับ แม่เขานะคะ เนี่ยเขาเป็น มาเที่ยวนะคะ เป็นเดือนแล้ว ได้ของฝากนะคะทุกคน รถเขาแบบโคตร โคตรสบายนะคะทุกคน เป็นไอเดียเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของจะกลับบ้านนะคะพี่ๆกำลังเก็บเต็นท์ของเรา เก็บออนนิ่งของเรานะจ๊ะ เขาเริ่มทยอยเก็บกันลงไปแล้วค่ะ บรรยากาศดีนะจ๊ะนี่ เก็บของแล้วก็เดินทางนะจ๊ะ
ไม่ทายกูกุญแจ
เปิดแล้วมั้ง เปิดอ่ะ
เดี๋ยวลองมันบิดบ่บ่ติดบ่ลองบิดเลย
หืม
บิดไปหนาเบิ่งติดบ่
บอ
เงียบกิ๊บ
เออ อ่าต้องใช้ระบบเดี๋ยวหนูให้ไปดูระบบ ตัวนี้ต้องบิดบอลหรือซ้ำนี่พ่อ มันสิเศร้าเองกันบ่เออ เดี๋ยวไปดูระบบนะคะ มันเป็นระบบ jump start แบตมันเบิดมันก็เลย jump start บ่ได้นะคะนี่ แล้วก็สิมีโต้ระบบ จำของเพิ่นเฮ็ดมาไว้นะคะ เพื่อจะต่อจากตัวไดชาร์จมา อันนี้น้ำขัวบวกนะคะทุกคน อ่าโอเครถคุณปู่ไปได้อีก <laughs> ไปหอดถีบได้ได้ยังถือว่าจำมาจำสตาร์ทอยู่สูง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาถึงจุดนี้นะ คุณปู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับศรีสะเกษเรานะจ๊ะ เดี๋ยวแวะตามทางไปเรื่อยๆเด้อ นี่กำลังออกจากลานแล้วค่ะพี่ๆ ลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวันนะจ๊ะ โอ้ คุณปู่จวดๆมาก นี่นะคะเขากำลังเก็บกำกับกันหมดแล้วเด้อ เราก็จะกลับเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ นี่ออกจากร้านแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปให้ช่างอาบน้ำก่อนสักคราวหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆนี่ จะหารถเก๋งกันเลยมั้งพ่อ
อืม
อืม นี่จอดมุมนี้ก็ได้นี่
ไม่ขอไปในป่ากันได้เนี่ย ก็ว่าตายไปเลย
เออก็แล้วแต่แล้วแต่
ไม่ป่า
อ่า
ถ้าเขาเก็บตรงนี้
หาเขาอยู่ขี่รถเขาไป เอาขยะถิ่ม
อืม
เอาโค้งโค้งค่อยๆ
แป้นแบบ
จอดนี่ละ จอดโอเค